หนึ่งล้าน
ไม่จบหรอกูให้โอกาสมึงจ่ายมาล้านนึงไม่จบอ่าได้
<laughs> ร้อยอีกแล้ว
ใครวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีเรื่องใครวะ
พี่ผมขอยืมหน่อยนะพี่ ขอยืมหน่อยนะ
ไม่ได้วันนี้นะ
เขาเก่าอ่ะเขาเก่าอ่ะ
เดิมพันกันดิ
เขาเก่าอ่ะ
เดิมพันกันดิสามสามครั้งสามรอบใครชนะก็รับเงินเดิมพันเอาดิ เอาไว้นะ กล้าไหมนะ
ต้องชุบใช่ไหม
เรียกหมอก็ได้ กล้าไปเดิมพันกันสามวินไง
อ้าวไม่เกิดอ่ะ เขาไม่เกิดอ่ะ
โดนปั่นโดนปั่น เจ๊เดี๋ยวนี้เจ๊เดี๋ยวนี้โดนปั่น โดนปั่นวิลลี่โดนปั่น
เนี่ยเดิมพันกันเลย
เออเนี่ยเดิมพันดิ
เออนอนอยู่งั้นแหละไม่เกิดอ่ะ
ยังไง มันเป็นยังไง
เอาป่ะเดิมพันว่าสามวินนะ
เฮ้ยมึงเอาไงกับกูเนี่ย
ให้มันจบจบไป
พี่เอาไงกับผมอ่ะ
วินละสามหมื่น
มึงชนรถ
สามวินแสนนะ
มึงชน มึงมึงชนรถกูก่อนนะมึงชนรถกูก่อนนะ
ผม ผมขอโทษไปแล้วแค่ผมลืมเปิดไมค์เฉย
เอาเปล่า
อะไรอะไร
เออมันยังไงเนี่ย
สามวินสามวินเอาเปล่าสามวินตรงนี้มาซอยนี่มาซอยนี่มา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 นี่
กู กูอ่ะไม่ได้ไล่ตีมึงด้วยมึงโดนเพื่อนกูไล่ตีอ่ะ เอางี้ถ้ากูกูชนะมึงอ่ะกูเอาห้าแสนแต่ถ้ากูแพ้กูเอากูจ่ายแสนเดียวเพราะว่ามึงผิด
ฮะฮะ
อืมมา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 นี่มานี่มานี่
อะไรอ่ะมันเท่าเทียมตรงไหนอ่ะ
เอาก็มึงผิดอ่ะ
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
มึงผิดปะล่ะ
พี่
เอามึงไม่ผิดยี่อะไรมึงชนรถกู
เอาตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนข้างหนามเชียร์
พี่จอดขวางทางอ่ะพี่จอดขวางทางอ่ะ
สองฝั่ง สามวินสามวินวินละสามหมื่นสามวินแสนนะ
โอ้ ไอ้ตอนตีนที่มีเป็นล้านเอเคอร์มึงขับรถมาชนรถ
เอาดิ เฮ้ย
ผมผมจะเข้า
สามสองหนึ่งเริ่ม
เอาดิ เอาดิ
เอ้าเอ้าเอ้า
สามวินนะรับเลยนะรับเลยนะสามวินนับเลยเว้ยไม่มีกฎนะเว้ย อ่ะหนึ่งศูนย์ ไม่ต้องกดหมอแล้วไม่กดหมอนะชุบเองนะ จ่ายด้วยไม่จ่ายโดนกระทืบนะเว้ย
ไปกว้างๆดีกว่าตรงนี้มันเล่นไม่ถนัด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เลือกอืมข้างถนนข้างถนนเว้ยข้างถนน
ตรงนี้มันไม่ถนัดนี่
ไม่มีใครถนัดทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครถนัดทั้งนั้นแหละมานี่ในซอย
ตอนเนี้ยนะ
เออไม่มีใครถนัดทั้งนั้นแหละไม่มีใครถนัดทั้งนั้นแหละเร็วๆอย่าลีลา
มันเนอะ
นะสองศูนย์
โอ้ยไอ้เหี้ยเงินฟรีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เอาเงินฟรีมาแจก เงินฟรีน้องน้องน้อง ล้านหนึ่งยังได้อ่ะ
เร็วสองศูนย์แล้ว เอ้ยเห็นปะมีลงมีเหลี่ยมเห็นปะไม่เล่นได้นะ อ่ะสามศูนย์จ่ายด้วย
ไปไปมา
รอที่มันเลยเดี๋ยวมันไม่จ่ายแน่นอนรอที่มันเลย
ไอ้เหี้ย หิวแดกข้าว
เท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่นะ
กู
สามหมื่นใช่ไหม
แสนหนึ่ง
สามหมื่นไหน
สามวินแสนสามวินแสน
แสนอ่ะ
สามไอ้นี่หกสาม
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง เท่าไหร่นะแสนหนึ่ง มาหนึ่ง
ไอ้นี่หกสาม
เดี๋ยวดิ
ไม่พอใจแก้ได้นะไม่พอใจแก้นะสองแสนได้นะทบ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 
เออเออเออ
มามาแก้ได้นะแก้ได้นะ
ได้นะทบได้นะ ทบได้นะเป็นวินหกหมื่นนะวิน
เออมั่นใจมั่นใจมั่นใจ
ไปตรงนู้นได้ไหม
หกหมื่น
แสนล้านหนึ่งยังได้อะไรไป
ไปตรงนู้นได้ไหม
อ่ะที่กว้างๆนี่ลานตรงนี้ลานตรงนี้ก็ได้ลานตรงนี้เนี่ยลานตรงนี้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 
ตรงไหนนี่ ไม่มึงจ่ายยังเนี่ยมึงจ่ายก่อนดิ
นี่ลานตรงนี้โอเคป่ะ
ทีเดียวไง
ลานตรงนี้นะลานนี้แก้นะจ่ายก่อนจ่ายก่อนจ่ายก่อนไม่ไม่มีไม่มีจ่าย
อะไรมึงจ่ายก่อนดิจ่ายทีเดียวเหี้ยอะไรมึงแพ้มึงก็จ่ายก่อน
ได้
ก่อนจ่ายก่อน
ไอ้นี่หก
ได้
ตังมา
สามหกสาม
สี่สองสี่สองตังมาที่กรรมการนี่จะได้ไม่โดนบิด
อ่ะ ตกลงผมเอาให้ใคร
สี่สองสี่สองนักแข่งจะต้องมารับเงินที่กรรมการ สี่สองสี่สอง เออจ่ายแล้วเล่นต่อเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มึงคุยราคาก่อนดีก่อน
สองแสนนะสองแสนนะทบใช่ไหมทบใช่ไหมทบใช่ไหม
รอบนี้เอาห้าหมื่นพอ
อะไรอ่ะโอ
โอ้ไม่ไม่
้ยเหี้ยกู
เอาแสนก็ได้
ไม่ไม่
ไม่เล่นนะ
มาแสนก็ได้มา
ไม่ไม่รับเล่นราคาต่ำนะไม่ไม่เล่นราคาต่ำนะไม้ก็ต้องซ่อมนะ
แรงกูไม่เล่นนะไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย
แสนไงแสนไงมาดิ
แต่อะไรอ่ะต้องทบด
สองแสนสองแสน
ิ
เล่นเปล่าเล่นแต่ทบนะไม่มีไม่มีลบนะเล่นแต่ทบนะที่เนี้ย
ก็แสนเดียวไง
ก็สองแสนดิ
ก็เท่าเดิม
โอ้ยเหี้ยเสียแรงกูเล่นเสียแรงกูเล่นกูไม่เล่นหรอก
ทบเลยทบเลย วีละหกหมื่นไงวีละหกหมื่นห้าไง เลยเลยคิดเยอะคิดเยอะ แก้ก็ได้คืนก็ได้ทั้งต้นทั้งดอกเลย
เฮ้ยไม่แต่แต่เล่นสองแสนรอบนี้มึงจ่ายกูนะไอ้หนุ่ม
จ่ายที่กรรมการแต่กรรมการจ่ายเออมันต้องจ่ายอยู่แล้วห้ามบิด
ต้องจ่ายเลยนะ
บิดก็โดนอ่ะ ยังไงเล่นเปล่า
ได้ได้มามา
สองแสนนะจ่ายก่อนดีกว่าจ่ายก่อนเดี๋ยวไอ้สองคนนี้จ่ายก่อนเดี๋ยวมาไอ้สองคนนี้จ่ายก่อนเดี๋ยวมา
โอเค เอาให้เขาจ่ายไปดิ
ใช่ก็มาจะให้มันจ่ายด้วยมาสองแสนสี่สองมาโอนมา
โอนไปครับโอนไปก่อน
มึงมีแสนเดียวอ่ะ
อ้าวน่ะ
ไม่ก็สองแสนนี่ไงก็คนลงคนละแสนไง
น่ะ
เออแต่แต่แต่เมื่อกี้กูกินเงินเมื่อกี้กูกินเงิน
เอาก็โอนไปดิก็โอนไปดิ
ไม่ก็วางคนละครึ่งก่อนวางคนละเออก็
มึงมาแสนนึงไง
ก็ก็โอนไปดิ
ใช่ไง ก็ใช่ไง
ก็โอนไปดิก็โอน
อันนี้
ก็เอามาอีก
ไปดิ
ผมผมมีผมมีแล้วเนี่ยผม
แสนหนึ่งเอามาอีกแสนหนึ่ง เอาไปแสนหนึ่งก็ได้ครบสองแสน
มึงจ่ายก่อนแสนหนึ่งไอ้งอก
จ่ายจ่ายอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับ
จ่ายมาจ่ายมาสี่สองเร็วๆโอนมา
เออกู กูว่าชนะแล้วไอ้งอก
เร็วๆ
มึงอะต้องจ่ายอยู่แล้วมึงจ่ายเขาไปก่อนดิ
อย่าลีลาอย่าลีลา
ก็จ่ายไปแล้วไงตะกี้เดี๋ยวจ่ายอีกแสนนึงก็ดิ
จ่ายนี่ก็จ่ายกองกลางไงอะไรกูจ่ายไปแล้วก็เมื่อกี้กูชนะมึง
เออ
ไม่ใช่เขายังไม่ได้เงินที่เขาชนะเลย
เออ
ก็สองแสนไม่ใช่หรอ
ก็เดี๋ยวมันให้ต้องให้แสนหนึ่งไง
สองแสนอะไรก็จ่ายครึ่งนึงก่อนมึงเอออะไรเนี่ย
จ่ายครึ่งนึงก่อนนะ
ใช่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอามาครึ่งหนึ่งสี่สองครึ่งหนึ่งแสนหนึ่ง
สมองบวมเหรอ
สี่สองใช่ไหม
ใช่ครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งก่อน
จะจ่ายเต็มเลยก็ได้นะเพราะยังไงก็ต้องจ่ายครับไม่ต้องควักโทรศัพท์หลายรอบ
โอเคเขาจ่ายแล้วเดี๋ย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 ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสามวิน
เฮ้ยเอาถนนนะเอาถนนแพ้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 นะ ออกถนนแพ้ด้วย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  เฮ้ยออกถนนแพ้ด้ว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 ย ห้ามออกถนนเว้ยห้ามออกถนนเว้ยห้ามออกถนนเว้ย ไหวเปล่า ไหวเปล่า อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
น้องน้องน้อง จ่ายเลยก็ได้นะสองแสนอ่ะ จริงๆยังไงก็แพ้อยู่แล้ว เอ็งเหมือนอะไรรู้ป่ะเอ็งเหมือนเนี่ย
อ่าตั้งหลักตั้งหลักแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนตั้งหลักแยกก่อนตั้งหลักก่อนแยกก่อนสวยสวยสวยแยกก่อนแยกก่อนพอแล้วบอกพอแล้วบอก
พร้อมครับ
มามามาเลยเอาเลยเลย ห้ามออกถนนนะห้ามออกถนนนะห้ามออกถนนนะ โอ้ยโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้
โดนโดน
โหหมายเดียว
โดนโดนไปเดียวเลย เฮ้ยใครต้องจ่ายวะตอนเนี้ย
โอ้ ถึงข้าวอ่ะถึงข้าวอ่ะ เอาอ่ะ
เฮ้ยยังไงเนี่ยบิลลี่ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับไหวครับ
อ่าแยกก่อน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 พอแล้วบอกพอแล้วบอก
ให้มันมีความมั่นใจหน่อย
อ่าเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย เออเออเออ
เฮ้ย
อุ้ย
<laughs> โดน
โดนสองหนึ่งแล้ว
กดดันกดดันกดดัน
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกดดัน
ใจอย่าสั่นใจอย่าสั่นใจอย่าสั่นเอ้ยให้น้ำมันมวยหน่อยให้น้ำมันมวยหน่อยให้น้ำมวยหน่อยให้น้ำมันมวยหน่อยเร็ว แยกก่อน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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนแยกก่อนแยกก่อน ไอ้ยโดนนับแปดแล้ววิลเลียโดนนับแปดแล้วนะโดนนับแปดแล้วเนี่ย
ยังชิลอยู่ยังชิลอยู่
เอายังเอายังเอายังเอาเร็ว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 
เวลาลงชกไม่เคยสูญเสียความมั่นใจอ่ะถึงจะโดนนำอ่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
บอลเตะเก้าสิบนาทีไอ้น้อง
ไปเลย
เอ้ยสองเท่าเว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 ้ย
เฮ้ย
บอลเตะเก้าสิบนาทีดีใจอะไรอ่ะไอ้หนุ่มเนาะ
เอาดิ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  เอาดิ สองแสนได้เป็นของใครวะใครได้กำไรวะตอนนี้
เอ็งเหมือนอะไรรู้ป่ะให้พี่พูดก่อนนะป่ะเอ็งเอ็งเหมือนอะไรเนี่ย
แยกก่อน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 แยกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วเร็วเร็วเร็ว
เอ็งเหมือนแมนยูอ่ะเนาะ
โทษครับ
ไม่เป็นไรครับผมเอาเลย ใจอย่าสั่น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 นิ่งไว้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 ไม้รอไม้รอไม้รอนิ่งไว้
โอ้รอรอรอไว้รอไว้
นิ่งไว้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  เอ้ยมีเชิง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 โดนเนินนะมีเชิงโดนเนินนะ
เชิญโคตรเยอะอะ
มีเชิงโดนเนินนะ เอ้ยเอ้ยโดนโดนเอ้ย
เชิญเยอะจังวะ เชิญเยอะจัดอ่ะเอ้ยเอ้ย
เอ้ย อุ้ย อุ
เฮ้ย้
ย
สองแสนสองแสน
โอ
เฮ้ย
สองแสน้
ยอันนี้ลายลายไพ่แต่ลายถ้วยหรือเปล่าน้องโอ้โ
บวกว่ะ โอ้โห
โอ
ห้
แก้ มีการแก้วะรอบเนี้ย
เข้ารอบชิงแต่ไม่ได้ถ้วยนะอันนี้โอ้โห
เขาจำแค่ที่หนึ่งนะไม่จำที่สองนะ
น้องครับผม
เลขเลขอะไรครับ
สี่สองครับสี่สองสี่สอง
โอเคครับ ขอบคุณครับ
อ้าวหายหายคาใจแล้วเหรอครับ
เอาอีกได้นะเอาอีกได้นะ
โอ้เราด้วย
ไม่ถ้าสนใจเดี๋ยวนัดเดี๋ยวทักมาถ้าสนใจทักมาเดี๋ยวให้สถานที่ใหม่โอเคถ้ามีตังค์ถ้ามีตังค์อยากแก้
หรือจะเอาไปขอชมพูก็ได้
เออ
แต่ร้านหนึ่งว่าไป
เอ อ
สี่สองใช่ไหมครับ
สี่สองสี่สองสี่สอง
นี่ครับ
โอเคหายหายคาใจยังครับอันนี้ หายยังครับหายยังหายยัง อยากแก้ไหมครับมีสุดท้ายไหมแบบสุดท้ายสามแสนนะวางเลยสามแสนได้ได้
ยังยังครับยังเดี๋ยวไว้ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้เสียงเสียง
แต่มีมีมีเบอร์ไหมเดี๋ยวผมเผื่อผมนัด
ได้ครับนัดนะครับสี่สามเจ็ดสี่หนึ่งครับสี่สามเจ็ดสี่หนึ่ง
ขอขออีกทีนะ
ไอเจเจมาเบอร์ดิเจมาเบอร์ดิเจมาเบอร์ให้เขาดิเจมาเบอร์ให้เขาดิ
สี่แปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งสองครับ
ฮะ
สี่แปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งสอง
อีนี่
เบอร์มันเป็นเบอร์ สูงหน่อยครับยาวหน่อย
คนเดียวใช้เบอร์บ้านครับตอนนี้
ใช่
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับ
เจ็ด
อาตัด
ไอไอดีไอดีหก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวลองเอ้ยเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองก่อนให้โปรโมเตอร์ต้องลองกันดิโอเคไอ้หนู
สามครับกรรมการ
หาหาคู่เหรอเฮ้ยหาหาคู่วัดป่ะเอาปะ
โอเคครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วัดบนเรือเงี้ยมีเรือไหมเห็นไหมครับมีเรือเมื่อกี้มีประกาศมีเรือไปดูดิเรืออะไรวะไปดูดิ
มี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 เป็นเรือเช่าเรือเช่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฟาร์มเดี๋ยวผมมามาใหม่มาใหม่
เอ้ยคุยหน่อยพี่คุยหน่อยครับคุยหน่อยครับหลังจบเกมอะ เดี๋ยวชูมือก่อนชูมือก่อนคนชนะคือ นายนายอะไรครับนายวิลลี่สัตว์หมานะครับผมมันชนะไปนะครับ
โอ้ผมชูสองมือเลยครับเนี่ย
เออ
ว่าผมชนะครับ
เออ อ่ะ มีอะไรจะพูดไหมครับหลังหลังจากจบเกม
โอ้โหโดนนำก็ไม่เคยหวั่นครับ
อืม
เคยสูญเสียความมั่นใจแต่ตอนโดนนำสองหนึ่งอะ แต่จะเอาอีกก็ได้นะครับว่าสามแสนหรือห้าแสนก็ว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรอผมไปนี่ก่อน
อืม อ่ะ แล้วหน้ากากอะไรครับเรียกว่าหน้ากากอะไรครับอันนี้
ไอ้งอกเนี่ยไอ้หัวเราเนี่ยนี่เป็นงอกหรือว่าสีขาวครับ
อ่าปากปากดียังวะไอ้แก่
อ้าว
ไอ้ใครแก่
มึงไง
เอาเอาไหมกูชนะแล้ว
โอเคครับโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันไฟต์หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมี
เก่ง
rematch ใช่ไหมครับเดี๋ยวฟาร์มก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวมี rematch ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมี
โอเคครับโอเคครับโอเคให้เบอร์จดหรือยังครับจดหรือยังจดเบอร์ยัง
ได้ได้ได้ครับได้ได้
กระจายข่าวด้วยนะใครใครอยากใครอยากมวยกับคนนี้ได้นะครับมีพร้อมนะมีมีรบสองคนพร้อมนะครับผม
ได้ได้
ครับผม แกไหมตอนนี้ยังได้ห้าแสน
ไปเลยไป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  ไปไปที่รถไปรถจบแล้ว
หลังเองก็อย่าห้ามมาตี
เสียงเปลี่ยนเลย
ตามตีพี่อย่างนี้พี่บอกเองแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อะไร
เฮ้ยเอามาไงเนี่ย ไปไหม
ถือไม้มาเลยดีกว่าตัวเนี้ย
จากที่แขนกว้างข้างขวานั้นปลาบู่แล้วนะ อ๋อมังกรมังกรหรือปลาบู่ผมมองไม่ชัดเนี่ย
อ่ะ ไอ้แก่นี่ปาก
อ้าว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 ยังครับยังครับใจเย็นนะครับยังไม่ rematch นะครับใจเย็นนะครับเดี๋ยวค่อยมาขอ rematch กันนะเดี๋ยวค่อยขอ rematch กันนะครับใจเย็นนะครับ
ปากดีอะมันปากดีอะ
อ้าวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีเงินค่อยคุยกันนะมีเงินค่อยคุยกันนะมี
เอาผมถามแล้วผมผมถามแล้ว
มีเงินค่อยมาคุยกันนะมีเงินค่อยคุยกันนะมีเงินค่อยคุยกัน
เออผมถามแล้ว
มีเงินค่อยคุยกันนะมีเงินมีเงินค่อยคุยกัน
ผมถามนะว่า มังกรหรือปลาบู่สรุปมันเป็นมังกรหรือปลาบู่น่าจะปลาบู่นะปลาบู่ทอง
แยกแยกย้ายครับแยกย้ายครับกลับกลับแล้วกลับแล้วคุณอะเดี๋ยวไปฟาร์มกันหน่อยไปฟาร์มกันก่อนคุณอะไปไปก่อนไปก่อนเลย เอ้ยเสียงมันเปลี่ยนเลยเว้ยตอนแพ้เสียงมันเปลี่ยนเลย
เออ เออ ว้าว
เอ้ยครับเดินเดิน
เออเอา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 
เอาอีกรอบได้นะมึงเดียว
เอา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 
เอ้ย
เอ้ย ยังไงมึงเนี่ยเฮียมึงมามีคนเดียวมานี่
พอแล้ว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 
เออ
เออตามไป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 
มีสองอันไหนเฮีย เอ้ยไอดีหกสามครับ สามแสนหวานเจี๊ยบ
ไม่มันไม่มีค่า
ค่าน้ำสามหมื่นค่าน้ำสามหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ไงค่าน้ำสิบเปอร์เซ็นต์ค่าน้ำสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สองแสนเจ็ดไง
ได้อยู่ได้อยู่แต่เอาเอ้ยมึงมาทำไมอีกเนี่ย นี่นี่มึงมึงชูอันเดียวกูชูสองอันทำไม ทำไมแค่นี้กูก็ชนะมึงแล้วกูชนะมึงทุกอย่างเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยไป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 ดูเอ้ยไปดูเรือดิที่ไหนวะ
ไหนไว้แก่
ไม่รู้อยู่ไหน
ไปหาสถานที่ด้วยหาที่หาคนหาคนวันนี้เดี๋ยววันเดิมพันเดี๋ยวนะ
ไอโปโปโปไปดิโป
ไหวปะไหวปะ
เอาเอาไปเลยฝนตก
แบบ
ฝนตกยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยฝนตกเนี่ย
อะไร ฟอร์มแล้วเนี้ยเอ้ย พาไปเปลี่ยนชุดกันเลยโบโลอะพาไปเปลี่ยนชุดกันไปร้านชุดไปร้านชุดกันไปร้านชุด
เอ้ยเฮียมันหมดไปไปไปร้านปั๊มไปปั๊มก่อนแล้วแบบแล้ว
เออ
ปั๊มหมด
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
น้ำมันหมดน้ำมันหมดเฮีย
มึงพูดอะไรของมึงไอ้บ้า
น้ำมันหมดด้วย